สวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ เอ้ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้มา มาสถานที่เที่ยว อ่า สถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันอยู่ในเมืองยางแหละค่ะ แล้วมันก็จะเป็นหนอง เป็นหนองแบบ หนองปลาอะไรอย่างนี้นะคะ กว้างมาก เห็นเขาบอกว่า เออเขาบอกว่าเขาทำเถียง เถียง เถียงที่แบบนั่งกินของกินอะไรนี่นะคะ แต่เขาบอกไปเขาเห็นเขาบอกว่าเขาทำเถียง ก็เลยจะมาดูนะคะ วันนี้ว่าแบบเขาทำจริงไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเขาขายอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มากับสาวๆนะคะ มาสาวๆสามคนนะคะ ตอนนี้ลม ลมแรงมาก เหมือนเขาขายจะแบบ มีแค่อย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะขาย ปิ้งย่างนะคะ ปิ้งย่างมาล่าเนาะ ใจวะ ปิ้งย่างมาล่านะคะ ก็จะเป็นอะไรไส้กรอกอะไร มีเนื้อ มีลูกชิ้นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนู้นนะเขาจะขาย ข้าวซอยน้อย แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ ข้าวซอยน้อย มีแต่ปิ้งย่างนะคะ นี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่นี่ นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นๆ แล้วก็เห็นหนองแบบกว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้ไปเลย เห็นว่าเห็นเขาบอกว่าทำเถียงนี่นะไม่น่าจะแบบ คิดว่าทำเถียงรอบๆรอบๆแบบนี้มาเลยนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ น่าจะอยู่ตรงนั้นแค่แบบสองอันนั่นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำต่อมาหรือเปล่า เอาคอยเฮ็ดอยู่อ่ะ คอยเฮ็ดแบบปั่นมาเสียงๆอ่ะ
ถ้าพามันนี่จะไหนไป
ผ่านมาไหนไปอ่ะอ๋อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนแรกคิดว่าเขาจะทำแบบมาหมด แต่ว่ามีแค่สองเถียง เราไม่ก็ไม่รู้นะ วันนี้เรามาแค่มีแค่สองเถียง ไม่รู้ว่าจะ อนาคตไม่รู้ว่าจะทำต่อแบบยาวมาหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะเออ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่เถียงนั่นนะคะ แล้วก็ เดินเดินตามหลังสาวๆ สาวๆไปไหนเราไปกันนะคะ จะไปไหนกันอะ เงียบ
จะไป <laughs> ไม่รู้
สวยนะ เมื่ออันจุปอกมานี่ป้อคือไงเนาะ ตอนนี้ถนนกว้างดีนะ รู้สึกว่าถนนกว้างแล้วก็โล่งโล่ง ไม่ค่อยมีหญ้าไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็แบบ
ยังเตียวเขาไปไหม
เหมือนเหมือนอยู่ทะเล <laughs> ริมทะเลแต่จริงๆไม่ใช่ทะเลแหละ เฮ้ยบรรยากาศดีจริง ไม่ได้มานานแล้วอ่ะ ไงบ้าง อากาศดีไหม ถามไม่ตอบ ถามใครไม่ตอบเลย
อ๋อ ดีค่ะ
เหงาอยู่คนเดียวเนี่ยน้องหลาวเงินเนี่ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราดูไปดู อะไรอะไร <laughs> อะไร
มามามาส่องกระจก
มาส่องกระจกเฉย อันนี้ไม่ใช่นะกระจกนะ มาเด
กล้องกล้อง
วิ่งวิ่งมาสวยขนาดนี้เดี๋ยวพี่อัน พี เอฟ ซี เขาอันใจละลายหมดละ
เอ้ยขอให้ละลายจริงเถอะ
<laughs> โอ้ยไม่แน่ สวยขนาดนี้ ไม่รู้ว่าใครใครวิ่งมานางฟ้าลงมาหรือเปล่านะ
วันนี้น้องเหลาเงินปากหวานจังเลย
อยากกินอะไรไม่รู้ <laughs> เลี้ยงเลย
มีตังแค่หนึ่งหยวน จะกินอะไร
อ่า
มีแค่หนึ่งหยวน
กินอะไรเดีย อะไรก็ได้น้ำเปล่าก็ยังดี
เออไส้กรอกไหม <laughs> เมื่อกี้เขาขายอยู่
ไส้กรอกก็ดี <laughs> นะคะ นี่ไม่รู้อะไรนะคะ
ไว้นี่มีอย่าง
เห็นเขาแบบ เอ้ยเขาใส่อะไร ลูกโป่งเหรอ ไม่ใช่ลูกโป่ง คืออะไรเนี่ย เอ้ยน้องหลาวเงินไม่เคยเห็นนะคะ เหมือนเขากั้นปลา กั้นปลาที่เลี้ยงไว้หรือเปล่า ไม่รู้นะ เพราะหนองมัน หนองมันกว้างเนาะ แล้วก็จะแบบ นี้น่าจะแบบ ล้อมไว้ ในนี้ก็น่าจะมีปลาทั้งหมดนะคะ ที่เขาเลี้ยงไว้หรือเปล่า น่าจะอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบ มีคนมาซื้อก็จะได้เอาง่ายเนาะ เพราะมันแบบอยู่ใน อยู่ในรอบๆนี้หมด ไม่ใช่แบบ อยู่ทั้งหมดนี่เลยแบบ โอ้ ถ้าจะมาหาเอาทีนึงก็แบบ ยากหน่อย แต่ถ้าแบบถ้าต้องหาง่ายๆก็จะแบบต้อง เลี้ยงปลาไว้เยอะๆ จะได้แบบเอาง่ายเนาะ อันนี้ก็เขา เขาน่าจะ กั้นไว้ก่อน กั้นไว้ อันนี้ก็จะมีปลาทั้งหมดนะคะ นี่เถียงที่เรา เห็นเขาบอกว่าเขาทำเถียง น่าจะเป็นอันนี้แหละนะคะ สอง เถียง เดี๋ยวไปดูกัน สวย สวยอยู่นะคะ บรรยากาศดีอะ แบบนั่งตรงเถียงแล้วก็แบบ มองไปก็เป็นหนอง แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นผัก เขาปลูกผักนะคะ ปลูกผักอะไรต่างๆ กะหล่ำปีอะไร ต้นหอมอะไร มะเขือเทศ โอ้ย มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศ อันนี้ก็เลี้ยงไก่ด้วย นะคะ นี่ก็ ถ้าเข้ามาก็แบบนี้เลย ว้าว อากาศดีจริง วิวดีมากเลยอ่ะ ถ้าได้มานั่งกินน่าจะแบบชิล ชิลชิล เนี่ยตอนนี้สาวๆก็ ถ่ายรูปกันนะคะ เห็นบอกว่าบรรยากาศดีแล้วแบบสวย มาอัน ก่อนหน้านั้นที่มาไม่เคย ไม่ค่อยอะไร บรรยากาศไม่ค่อยดีขนาดนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ มาตอนเย็น ไม่รู้ว่า เจ้าของเขาอยู่ไหนนะคะ ไม่เห็นเจ้าของเลย ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะคะ อารมณ์ดี เพราะบรรยากาศ อ๋อ เนี่ย มาละ เจ้าของเขามาแล้วนะคะ มะเขือเทศเขาปลูกไว้ ไว้มะเขือเทศใหญ่มาก ลูกใหญ่ เขียวๆ น่าจะอร่อย ถ้าใส่ส้มตำนะ ถ้าน้องหลาวเงินขายส้มตำน้องหลาวเงินจะต้องมาซื้อแน่ๆเลย มะเขือเทศสวยอ่ะ นี่ก็จะเป็นไก่ที่เขาเลี้ยงหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นผักต่างๆนะคะ เขาปลูกผักไว้ นี่ก็จะเป็นอะไรอะกะหล่ำปี อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นหอม ต้นหอม อันนี้ผักขี้วัว ไม่รู้ทางพ้นทางนู้นเขาเรียกผักขี้วัวเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะคะ บรรยากาศ อะยะ ยังไงยืนอยู่คนเดียวเนี่ย ถ่ายรูปยังไม่เสร็จกันอีก สาวๆ คนสวยก็งี้อะเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องหลาวเงินก็
พร้อม
<laughs> ตอนนี้น้องหลาวเงินก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หนึ่ง
ถ่ายก่อนคนอื่นเขาแล้วก็ถ่ายเยอะมาก <laughs> ให้คนอื่นเขาถ่ายให้แล้วก็แบบ
กำกำกำเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสร็จก่อนคนอื่นเขาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่เพื่อนๆที่ยังถ่ายรูปอยู่นะคะ
โอ๊ยโอ๊ย กำกำ
สวยนะคะ มุมนี้สวยมาก
โอ๊ย เอาจื้ออ่ะ
มันเป็นเขาเรียก เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่เขาห้อง ทางนี้เขาห้องค่า
หนึ่ง
คา ค่า เออ ใช่
ก้นไถ่ไถ่ก้นเดียไถ่ที่ตรงนี้
บรรยากาศตอน ตอนเย็นดีมาก ดีดี ถ้ามาเดินเล่นสนุกนะคะ น่าจะสนุก ตอนนี้ก็ตกเย็นแล้ว
เอา
ตกเย็นแล้วนะคะ อยากให้พี่ๆทุกคนมาแบบ
ตีไว้อ่ะเนี่ย เรียกชื่อ
อยู่เหมือนน้องหลาวเงินตอนนี้นะคะ คือแบบ บรรยากาศ
ความมาจอยเอ็กซ์ไเนี่ย
เย็นชื่นใจนะคะ แล้วก็แบบบรรยากาศดีๆ อันสบายใจไปหมด สบายทั้งตัว สบายทั้งใจไปหมดเลยนะคะ วันนี้ โอ้ มาไม่เสียเที่ยวนะคะ วันนี้นี่
เอาทำไงดี จื้อดีอ่ะ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนถ่ายรูปกันเสร็จก่อนนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น เอ่อ สายน้ำ เขาเรียกน้ำฮองนะ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ะ ไม่รู้ คิดไม่ออก ไม่ไม่ไม่ ภาษาไทย
โอ้มเจซี่ใหญ่มากเนตู้
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้าของ
เลยตุ้ยหอยนิ้ว
ไม่รู้เขาทำอะไร เก็บผัก
เย้
นี่ สวยจริง สวยจริงค่ะเนี่ย สวยจริงๆ
เฮ้ยลูกนี้เหมือนโอใหญ่มากดูสิ
เออหอยนิ้วก็ใหญ่ในหอยนั่นแค่ไหนอ่ะ
ใหญ่มาก
เออ นี่ อันนี้ใหญ่ ไว้นี่กระหล่ำปีหมดเลยอ่ะ
ใหญ่ใจใหญ่นะตอนนี้ก็ใหญ่เรียง
อันนี้เป็นปลูกเขาปลูกกระหล่ำปีหมดเลย เฮ้ยใหญ่ เฮ้ยใหญ่เนาะ
นี่เป็นต้นฟังเหรอ
นี่ เจ้าของสวย
ทะเลสีม่วง
สวยและโสดเอีย <laughs> สวยและโสดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดูอะไรอ่ะ อันนั้นเขาเรียกสะพาน เดี๋ยวเราไปดูสะพานไหม สะพานสะพาน เป็นไง มาก่อนคนอื่น เพื่อที่จะถ่ายรูป <laughs>
เดี๋ยว มันมัน
สะพานไม้นะคะ อันนี้เขาทำเอาไม้ทำ
โอเค
เพื่อนก็ถ่ายรูปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวน้องหลาวเงินไปดูทางนู้นกัน ไปดูว่าเขาปลูกผักอะไรบ้าง เหมือนเห็นจะมีต้นข้าวโพดด้วยนะคะ เหมือนจะปลูกข้าวโพดด้วย อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักถั่วน้อย เอ้ยลืมชื่ออีกละ ผักอะไร อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ โอ้ยที่เขาดีอ่ะ ดินดี ดินดีน่าจะปลูกอ่ะ ปลูกผักปลูกอะไรก็น่าจะดีนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นข้าวโพด น่าจะเป็นข้าวโพดอะไรอ่ะ เขาเรียกข้าวโพด เอ่อ ที่เขาเอานึ่งแล้วก็กินอ่ะ ไม่ใช่ข้าวโพดอันที่พี่น้องไทยใหญ่ พี่น้องเมืองยางเขาปลูก อ่า เอาขายนะคะ ไม่ใช่ข้าวโพดแข็งแบบนั้น แต่นี่ทางนี้เขาจะเรียกอันอะไรอ่ะ ข้าวสาลี่อ่อน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินกลับวนกลับมาที่นี่ที่เดิมแล้ว จริงๆเราน่าจะแบบเดินวนรอบหนองเนาะ แต่ว่าถ่ายรูปเยอะไปนิดนึง ก็เลยวนกลับทางนี้ดีกว่า แล้วเพื่อนก็มีธุระต้องกลับบ้านนะคะ ก็เลยวนมาทางนี้ แล้วก็เราจะมาอุดหนุนปิ้งย่างมาล่านิดนึง ตอนนี้น้องหลาวเงินก็เอาปีกไก่ไม้หนึ่งแล้วก็ไส้กรอก แล้วก็เอาอะไรอะตีนไก่ ขาไก่ ตีนไก่ดูไม่ธรรมชาติ อ๋อไม่ธรรมนั่นเนี่ย แล้วเอาอะไรอะเนี่ย ไส้กรอก กินเดี๋ยวเลี้ยง
อืม
เดี๋ยวจ่ายให้
เหมาหมดได้ไหม
ได้ มาจำไว้ก่อนนะ <laughs> มีตังค่อยมาจ่ายนะ ไม่ว่าจะปีไหน เออกี่ปีค่อยมาอันมีตังค์เมื่อไหร่ค่อยมาค่อยมาจ่าย
ปาดเป็นปาดเขาเดียวนั่นน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตีนไก่นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นปีกไก่อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อไก่นะคะ
ปาดนั่นให้แล้ว
แล้วก็จะมีเต้าถั่วพู เต้าหู้
ไปอะ
แล้วก็จะมีไส้กรอก อ่า
นี่
ซอสหรือเปล่า แล้วก็นี่ก็จะเป็นไส้กรอกอันนี้ก็เป็นหอย
สั่งเอียนนะผมรู้ ถ้าเขียนเฮียนเขียนอะไร
โอ้ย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 
ตัว
โกรธหรือเปล่า
นี่
นี่ได้ละ
อืมอยากกินใช่ไหมล่ะ
อยากกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเผื่อ
จ้ะ มาค่ะ กินปิ้งย่างด้วยกันนะคะ กินริมหนอง บรรยากาศ ตอนเย็น ขออนุญาตกินตีนไก่นะคะ
นี่อยู่ที่จีไอละ
哎呦，开呀，这个是这个你那这经验。
เออ
บ่อยู่สิบสองก้อนนะ
ออกบ้านมาไม่กินข้าวที่บ้านมากินข้าวที่นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรแล้วตอนนี้
ทำมา
เหมือนตันหา
อืม
มีอันนี้อันหนึ่งเฉียงก็กินนี่ค่ะ
ตามหากัน แกนนะขาไก่
ทำไมแสงเป็นอย่างนี้เดีย
อืม
เดี๋ยวอนุญาตค่ะย้ายกล้องนิดนึงนะคะ
ก่อนกวนให้มันดีว่าทานก่อน
นั่งกินใกล้เตาไฟ
เมื่อนั้นนะเคยกันซื้อนี่จะทานอ่ะ
อุ่นๆ
นี่
นี่เราก็จะกินข้าวจี่ ข้าวจี่ถั่วเน่าหรือเปล่า ถั่วเน่าอะ มาลา
อืม
อ๋อข้าวจี่มาล่านะคะไม่ใช่ถั่วเน่า นี่ข้าวจี่ของเรา มีงางาขาวด้วย
รถขี่รถโทก็มีใครขี่รถโทเลยมาได้อ่ะ
อันนี้ขายอะไรไม่รู้อันเนี่ย น่าจะเป็นไอติมนะคะมาอีกเจ้าหนึ่ง อุดหนุนอีกเจ้าหนึ่งน้องสันเขาไม่บอกมีไอติม กินไหม <laughs> กินกินกิน
หวานอ่ะกินอ่ะ กินกินเมนูของเขาอีกนึงอ่ะ
ได้เรา เราอุดหนุนเขานิดนึงเนาะยังไงจะกินยัง
ของยัง ก็ไปก็ไม่ใส่นี่เนาะ
อืม
สวย ก็ไม่กินนะ
กินข้าวยังไม่เสร็จ เดี๋ยวมัน
ก็ไม่ใส่ เดี๋ยวมันละลาย
เออเดี๋ยวแล้วมันละลายอุ้ยสีสวยอะเรากินสีม่วง เขาจะขายร้านเล็ก ใส่อัน เล็กๆแบบนี้มาขายเลยนะคะ น่ารักตอนนี้ข้าวจี่เราก็ได้แล้ว
กำลัง
ส่งมาเป็น
เดี๋ยวเรากินกัน กินดูไหนถือกล้องให้หน่อย
กินเนี่ยมันอ่ะ
อ้ายอ่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อนนี่นะคะข้าวจี่ ข้าวจี่มาล่า ลองชิมดูว่าจะเหมือนถั่วเน่าไหม โอ้ไม่ <laughs> ร้อน อร่อยอยู่ แต่ว่าชอบกินถั่วเน่ามากกว่า
มือมือว่าเอาอันเฮ็ด วันที่แกโกวันเฮ็ดอันเขาจีสนองนี่เฮ็ดอันเขาอันกระจุดไฟลุงกันได้มันเป็นกระจุดไอ้อัน
ร้อนมาก เดี๋ยวให้เพื่อนกินก่อนนะคะขออนุญาตกินแป๊บนึงนะคะ กินข้าวจี่ อัน กินก็ข้าวจี่เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยไอติมนะคะ
ไปทานมาก่อน
เขาทำเองนะคะเนี่ย
ไอ้ยังอะไรฮะไอ้ยังมาฮะ
อันนี้กล้องคือเนี่ย
สองอย่าง
อันนี้ถ้วยละสองสองหยวนนะคะ ถ้วยละสอง สองหยวนนะคะ ประมาณสิบบาทไทยนะคะ นี่ สวยอะ รวยด้วยนม นมข้นหวาน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ กินไอติมแล้วก็เดินกลับ เดินกลับบ้าน เพราะว่าไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มานะคะ
อืม
ก็เลยต้องเดินกลับบ้าน เมื่อกี้จ่ายตังอ่า อะไรอะปิ้งย่างไปแล้วนะคะ หมดไปห้าหยวน ก็ประมาณ ยี่สิบห้าบาทนะคะ กินห้าไม้ <laughs> น้องหากันสามไม้ แล้วก็เพื่อนสองไม้ แล้วตอนนี้ก็กินไอติมกับ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
รสอะไรอะรสเผือก เผือกกับ
เผือก
อ่ะสีเขียวๆนี่อย่างวะ
แบบเลยอะ
อ่า ใบเตย เออเออเออใช่ใช่ใบเตย ยังไม่ได้ชิม
ไม่ได้กินนานอร่อยดี
<laughs> อืม
กินไหมกินไหม
โอ้ป้อนไหมล่ะไอ้อะ
<laughs> มามาถึงป้อน
มีมีเหมือนกันแต่ป้อน อ่ะอ่ะแหม เพื่อนรัก นะ
เออ
อืม
อร่อยมาก
เย็นเย็น หน้าหนาวไม่ค่อยกินไอติมเนาะ
อร่อยไหม
แต่ว่า
ใช่
เรามากินไอติม รู้สึกแบบได้ feel อีกแบบนึง
ก็อร่อยดีนะ
เหมือน ใช่ อร่อย อุ้ยหอมอ่ะ อุ้ยอร่อย <laughs> อร่อยจริงทุกคน
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยว เราเดินกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง ทางแยกแล้ว
ต้องแยกทางกลับบ้านแล้ว
เนี่ยก็ ใช่ คนละ อยู่คนละหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้าน เฮ้ยสลับ
<laughs> สลับเราต้องสลับกัน แล้วก็จะไป ถนนเส้น ด้านล่างแล้วก็เพื่อนก็จะไป ข้างบน <laughs> บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะ เพื่อนก็จะไปทางนี้ ส่วนน้องหลังมันก็จะไป ด้านล่างนี่นะคะ ทางนี้ โอเคค่ะ งั้นน้องหลาวเงินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มือไม่ มือไม่ว่างแล้วนะคะ